รอบต่อไปเดี๋ยวทุกท่านจะได้ทดลองขับด้วยตัวเองอีกหนึ่งรอบค่ะ
สวัสดีครับตอนนี้ทีมงาน AutoThailand เราก็อยู่กันที่สนามพีระอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต ที่พัทยานะครับ วันนี้เรามาลอง SUZUKI SWIFT นะครับกับกิจกรรม Up
เพื่อให้ทุก ท่านได้ซ้อมขับนะคะให้คุ้นชินนะคะเพราะว่าช่วงบ่ายเราจะมีการ
to the Max นะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ให้ได้ลองขับ
challenge ค่ะ
อีกครั้งนะครับกับเจ้า SUZUKI SWIFT รถ
ภายในสนาม นั่นเองนะคะ
Eco Car จากค่าย Suzuki นะครับ
รอบแรกจะเป็นการขับทัวร์ในสนามแบบ
ซึ่งตัวรถของเขาก็อย่างที่เห็นกันนะครับจะออกมาระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ
รูปแบบของซาฟารีนะคะแล้วก็รอบ 2ก็จะเป็นการให้ทุกท่านได้ทดลองขับด้วยตัวเองค่ะ
แต่ด้วยความโดดเด่นของตัวรถของเขานะครับ ก็ เด่นๆที่เราเคยเจอกันและเราจำกันได้นะครับ
และช่วงบ่ายก็จะเป็นช่วงของการ challenge นั่นเองนะคะ
ก็คือเรื่องช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างที่มีความกระชับ แล้วก็แน่นหนึบดีการควบคุมนะครับพละกำลังก็มีมาแบบพอเพียงนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูในสนามครับว่าเราจะขับขี่สนุกกันแค่ไหนนะครับ กับ การขับขี่ในสนามพีระแบบย้อนศรนะครับ ซึ่งปกติเขาจะขับอีกทิศทางหนึ่งนะครับ ถ้าใครเคยมาสนามแห่งนี้นะครับ ตามไปชมกันครับ ครับสำหรับเจ้า SUZUKI SWIFT นะครับก็รูปโฉมก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ วันนี้เรามาเน้นสมรรถนะกันกับกิจกรรมของเขานะครับ Up to the Max นะครับก็คือ ประมาณว่าให้เข้าถึงขีดสุดของตัวรถนะครับ โดยเรามาลองกันที่สนามนะครับ รูปโฉมภายนอกก็ถือว่ามีความกว้างขวางใช้ได้นะครับ เป็นรถอีโคคาร์ที่มีความกว้างขวาง ความสุขสบายในระดับหนึ่งเลยนะครับ ราคาก็ค่อนข้างน่าใช้นะครับ ตัวท็อปจะอยู่ที่ 600,000 นิดๆนะครับ ตัวเริ่มต้นจะอยู่ที่ 500,000 นิดๆนะครับ ก็สามารถไปลองกันที่โชว์รูม ไปติดต่อหาข้อมูลที่โชว์รูมซูซูกิทั่วประเทศได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ นี่นะครับคือภายในของเจ้า SUZUKI SWIFT นะครับ ก็มีความ สวยงามกว้างขวางในระดับของเขานะครับ เป็นรถอีโคคาร์ที่เรียกว่าน่าใช้ตัวหนึ่งเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะออกมานานแล้วนะครับ แต่ว่าฟังก์ชันต่างๆ การใช้งานนะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับ ก็มีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาให้ใช้งานนะครับสามารถควบคุมเครื่องเสียง สามารถควบคุมระบบการทำงานต่างๆนะครับ ด้านนี้มี cruise control ด้วยนะครับ เรียกว่าก็พอเพียงการใช้งานนะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอขนาดใหญ่ ระบบแอร์ก็มีมาให้ใช้งาน นะครับ เป็นกึ่งๆดิจิตอลแล้วก็หมุนๆได้นะครับ คันเกียร์นะครับ เป็นแบบ automatic นะครับ CVT นะครับ มาดูกันที่ด้านหลังบ้างนะครับ ด้านหลัง ที่เปิดจะเป็นเอกลักษณ์อยู่ด้านบนนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็มีความกว้างขวางพอประมาณเลยนะครับ ใหญ่ใช้ได้เลยนะครับเบาะก็พับได้นะครับเบาะพับได้ด้วยนะครับ เรียกว่าสามารถ ตอบสนองการใช้งานของผู้ใช้งานได้อย่าง ค่อนข้างครบถ้วนเลยนะครับ กับรถราคาระดับนี้นะครับ ครับมาดูกันที่ด้านหลังกันบ้างนะครับ เห็นรถคันเล็ก ๆ อย่างนี้นะครับ อีโคคาร์คันเล็กๆอย่างนี้
คิวที่ 26 นะคะ ขอเชิญที่รถเบอร์
ก็ถือว่ามีความกว้างขวางใช้ได้เลยนะครับ
1 ค่ะ
อย่างที่บอกไปแล้วครับเบาะพับได้นะครับ ด้านหลังก็มีความ จุพอสมควรนะครับ ด้านล่างไม่มียางอะไหล่มาให้นะครับ มีชุดปะมาให้ชุดปะกับเครื่องมือนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับรถอีโคคาร์นะครับ ถือว่า ในราคานี้ การใช้งานแบบนี้ก็น่าจะมีความคุ้มค่าในระดับหนึ่งนะครับ กับเจ้า SUZUKI SWIFT นะครับ อันนี้ก็มากันในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ซึ่ง จะถือว่าเป็นความโดดเด่นด้านหนึ่งของเจ้าอีโคคาร์คันนี้ก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าด้วยความที่เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ 4 สูบนะครับ ปกติแล้วอีโคคาร์ส่วนใหญ่ที่เราเห็นน่าจะเป็น 3 สูบนะครับ แต่ตัวนี้ก็อาจจะมีความ เรียกว่าออกมานานแล้วนะครับ เพราะรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะเป็น 3 สูบเทอร์โบกันซะส่วนใหญ่ แต่ตัวนี้เป็น 4 สูบ NA นะครับ ซึ่งก็ให้แรงม้าแรงบิดใช้งานได้ เรียกว่า ถ้าเป็นคนธรรมดาก็จะไม่รู้สึกอะไรนะครับ เรียกว่าใช้งานไปไหนมาไหนได้ทุกที่นะครับ กับเจ้า SUZUKI SWIFT คันนี้นะครับ
ครับตอนนี้เราก็อยู่กันกับ SUZUKI SWIFT นะครับ ซึ่งเขาพาเรามาทำกิจกรรมกันที่สนามพีระนะครับที่พัทยานะครับ โดยเราจะได้ขับกันในสนามนะครับ แบบพอสนุกสนานกันนะครับ ครับ ก็ช่วงแรกก็จะเป็นการขับตรงไปเพื่อลองอัตราเร่งนะครับ ก็จะมีไพลอนดักไว้นะครับ เป็นการวิ่งย้อน track ใน ของพีระนะครับ แล้วก็มา ยูเทิร์นนะครับบนยูเทิร์นนะครับ กับไพลอนตรงกลางนี้นะครับ ครับ แล้วก็ไปตามช่องทางที่เขา ตั้งไพลอนไว้นะครับ เราก็วิ่งตามโค้งไปนะครับ ก็กิจกรรมนี้หลักๆนะครับเท่าที่ทางซูซูกิได้บีฟไว้เมื่อกี้ก็คือเพื่อให้เรามาลองสัมผัสความคล่องตัวของรถเขา นะครับ ซึ่งซูซูกิจะมีข้อเด่นเรื่องการขับขี่ feeling นะครับ เป็นรถอีโคคาร์นะครับ เครื่องยนต์ ไม่ได้ใหญ่มากมายนะครับ เรียกว่าพอใช้งานนะครับ แล้วก็เนี่ยช่วงล่างนะครับ จะเห็นได้ว่าคล่องตัวมากนะครับ ในการใช้งานนะครับ การขับขี่ feeling การขับนะครับคล่องตัวดีนะครับดูนะช่วงล่างนะครับ ผมว่าเป็นอีโคคาร์คันหนึ่งที่มีความโดดเด่นเรื่องสมรรถนะนะครับ ทั้งด้าน feeling การขับการบังคับควบคุมแล้วก็ช่วงล่างนะครับ พละกำลังก็มีมาพอตัวอย่างที่บอกแหละครับ การใช้งานทั่วๆไปเหลือเฟือนะครับ ภายในก็ค่อนข้างกว้างขวางนะครับตอนนี้เราจะมาถึงด่านสลาลอมนะครับ ซึ่งจะเป็นการสลาลอมแบบว่าแต่ละที่ไม่เท่ากันนะครับ แต่ละจุดนะครับจะไม่เท่ากันนะครับ คือเขาต้องการให้เห็นความคล่องตัวของตัวรถนะครับ ก็อาจจะแปลกๆนะครับเพราะปกติเราจะขับวนอีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้เราจะขับ วนด้านที่ไม่เคยขับกันนะครับ ต่อจากสลาลอมมาแล้วก็จะมีทำความเร็วเล็กน้อยนะครับ แล้วก็จะตรงไปที่ ตัวเบรกนะครับ สถานีเบรกก็คือจะให้เบรกแล้วก็ให้เราเลือกสมมติเหตุการณ์ว่ามีอะไรกั้นอยู่ซ้ายขวานะครับ เราก็จะไปแล้วก็ เบรกแล้วเราก็ เลือกข้างนะครับ เราก็จะเลือกข้างว่าไปซ้ายหรือไปขวาอันนี้ก็คือก็จะเห็นนะครับว่าในกล้องก็จะพอเห็นแล้วครับว่าตัวรถเนี่ยค่อนข้างนิ่งนะครับ นิ่ง นะครับ อันนี้คือรถเดิมๆนะครับรถเดิมๆออปชั่นเหมือนที่ขายเลยนะครับเอามาลองวิ่งกันในสนามเพื่อความสนุกสนานนะครับ อันนี้ก็คือจะการเป็นเบรกในจุดกำหนดนะครับ นะครับ ก็ให้เห็นว่าการเบรกของเขาเนี่ย ก็มีสมรรถนะที่โอเคเลยนะครับ เพราะว่า อยู่แล้วก็ตัวรถนิ่งนะครับ เมื่อกี้นี่ก็จะเป็นแบบเหมือนทดสอบเหมือนกันว่าให้ผู้ขับขี่เบรกแล้วแบบว่า ให้อยู่ในจุดที่กำหนดนะครับ อันนี้ก็เป็นทางตรงยาวๆนะครับ ก็หวดยาวๆนะครับ สุดทางตรงของสนามนะครับ แต่เป็นการขับย้อนศรนะครับ เราก็มาได้ถึง 120 กว่าๆนะครับ สุดทางตรงก็ถือว่าอัตราเร่งผมว่า ในการใช้งานเพียงพอแน่นอนนะครับ อันนี้ก็คือจบ 1 รอบที่เราต้องเข้าไปที่พิทอีกรอบนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถอีโคคาร์อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่แม้ว่าจะออกมานานแล้ว แต่ด้วยรูปโฉมผมว่าอันนี้แล้วแต่ชอบแล้วกันนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่ารูปโฉมเขาค่อนข้างยังมีความทันสมัยอยู่ ความกว้างขวางตัวรถถือว่าใช้ได้เลยนะครับ พละกำลังเครื่องยนต์เรียกว่ามีพอเพียงพอการใช้งานทั่วไปนะครับ ที่เด่นของเขาก็คือ feeling การขับพวงมาลัยนะครับ ช่วงล่างนะครับ ที่ให้การตอบสนองการขับขี่ที่แน่นหนึบใช้ได้ แล้วก็ที่สำคัญคือเท่าที่เราเคยขับมาแต่ก่อนแล้วก็คือเรื่องความประหยัดของตัวรถนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยความเป็นรถที่ออกมานานแล้ว เรื่องผมว่าเรื่องราคาและโปรโมชั่นเนี่ย จะเป็นจุดที่ดึงดูดใจมากสำหรับเจ้า SUZUKI SWIFT คันนี้นะครับอันนี้ก็หมดรอบเราแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันช่วงต่อไปนะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ในรอบบ่ายนะครับ ที่จะเป็นการ challenge เล็กๆนะครับของกิจกรรม Up to the Max กับ SUZUKI SWIFT นะครับคือการวิ่งจับเวลาในสนามพีระนะครับ แต่ต้องบอกนะครับเป็นวิ่งอีกเส้นอีกทิศทางหนึ่งของสนามนะครับ ที่ปกติเราจะเห็นวิ่งไปทางนี้นะครับ แต่เราจะวิ่งย้อนลายปกติเขานะครับ ซึ่งจะมีการจับเวลานะครับ เดี๋ยวเราก็ไปสนุกกันนะครับว่า Swift คันนี้นะครับ กับที่ผมขับเนี่ยจะได้เวลากันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวตามไปชมครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่จุดสตาร์ทแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะรอเวลาออกนะครับ เพราะว่ารถอีกคันหนึ่งยังวิ่งไม่ครบรอบนะครับ ก็จะเป็นการออกจากจุดนี้นะครับ วิ่งไปแล้วก็วนนะครับ แล้วก็มีการวิ่งตามลายของสนามเลยนะครับ แล้วก็กลับมายังจุดนี้นะครับ โดยจะต้องเบรกให้อยู่ใน pylon ระหว่าง pylon สีเขียวฝั่งนู้นนะครับสองฝั่งเป็นการจบการจับเวลานะครับ ครับจุดแรกก็คือต้องมากลับตรงนี้นะครับหนึ่งเที่ยวนะครับ แล้วก็เข้าตามไพลอนที่เขากำหนดไว้นะครับ เราก็ไปตามลายสนามนะครับ โอ้ยลื่น โอ้ลื่นมากครับ ตอนนี้ฝนตกนะครับค่อนข้างลื่นนะครับ ลื่นมากนะครับเพราะว่าเรามาเจอฝนนะครับ ก็ถือเป็นสีสันนะครับเพื่อความสนุกสนานเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็จะลื่นๆเลยนะครับเนี่ยฮะเริ่มไหลแล้วครับเริ่มไหลแล้วครับ เริ่มไหล เอา safe นะครับเพราะว่า เราก็ ไม่ไหวนะครับ ไหลมากเลยนะครับเพราะว่าฝนตกแรงนะครับ ถึงจุดหมายแล้วนะครับ
สำหรับเวลาที่เราทำได้นะครับจะอยู่ที่2นาที19วินาทีนะครับกับสภาพแท็กเปียกฝนตกแบบนี้นะครับ
ก็จบภารกิจของเรานะครับ